สวัสดีทุกคนครับผม สวัสดีครับ ผม Mixer Krisharlan นะครับ วันนี้มีประเด็นหนึ่งนะครับที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ แล้วก็เป็นกระแสค่อนข้างเดือดเลยนะครับในโซเชียลณปัจจุบันตอนนี้เนาะเรื่อง MM กับ All In แบบไหนดีกว่ากัน วันนี้ผมจะให้แนวทางแล้วกัน บอกทั้ง 2 แบบ แล้วให้ทุกคนลองดูว่าแบบไหนดีกว่ากันคำเตือนการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาให้มั่นใจ และโปรดใช้วิจารณญาณส่วนตัวในการตัดสินใจลงทุนด้วยนะครับ เรามาดูฝั่ง MM มันก่อนแล้วกัน คือ MM เนี่ยหลักการของการ MM ก็คือการที่เราแบบ money management หรือว่าการบริหารหน้าตักแล้วกันสำหรับผมแล้วกันในมุมมองของผมเนาะ MM อ่ะมันมีหลายรูปแบบเลย ซึ่ง all in ก็เป็น MM รูปแบบหนึ่ง มันมี 2 อย่างนะ เราต้องเข้าใจอย่างนี้ all in มีคนอยู่ 2 กลุ่มที่ใช้ MM ก็มีคน 2 กลุ่มที่ใช้ บางคนบอกว่าการ all in อ่ะผม MM มาแล้ว กับอีกคนนึง all in โดยไม่รู้ว่าตัวเอง all in อันเนี้ยน่ากลัว คือแบ่งพอร์ตมา all in แล้วอ่ะ เพราะว่าอะไร MM มาแล้ว นั่นคือคนที่รู้ แต่เผอิญคำว่า all in ของผมในที่นี้หรือว่าแบบคือสิ่งที่น่ากลัวของคำ all in เลยคือ ไม่รู้ว่าตัวเอง all in อยู่ อันนี้คืออันตรายเลย เรามาดูหลักการของการ MM กันก่อนแล้วกัน หลักการของการ MM เนี่ยนะครับ มันก็จะมีตั้งแต่พวกการวาง risk per trade risk per trade คือการความเสี่ยงต่อการเข้าเทรดในแต่ละครั้ง risk per trade เนี่ยเราจะวางตั้งแต่ 1% 5% 10% 20% บางคนบอกว่า 50%เลย และคำว่า all in ของแต่ละคนก็ต่างกันด้วย บางคน all in 100%บางคนบอกว่า 50%ของผมก็เท่ากับ all in แล้วครับ งั้นเท่ากับว่าอะไรครับ all in ของแต่ละบุคคลเนี่ยนะครับ ก็จะมีความแตกต่างกันไป ต้องดูก่อนว่าคำว่า all in ของแต่ละบุคคลคนนั้นนะคุยกับใครอยู่ คุยกับคนที่รู้ว่าตัวเอง all in กับไม่รู้ว่าตัวเอง all in เราแยกประเภทแบบนี้ก่อนเลย มาวนๆกลับมาที่ MM ก่อน MM เนี่ยคือการที่เราเนี่ยนะครับ เราจะเทรดครั้งละเป็นไม้เป็นออเดอร์เอา เช่นสมมุติว่าเรามี risk per trade เราวาง risk per trade ไว้ทั้งหมด 5%ต่อออเดอร์ ถ้าเราแพ้ติดต่อกัน 20 ครั้ง จะเท่ากับอะไรครับเขาเรียกว่าล้างพอร์ต หรือว่าพอร์ตแตกอะ5%ปุ๊บ stop loss 5%ปุ๊บ stop loss 5%ปุ๊บ stop loss แสดงว่าอะไรครับ โอกาสในการเล่นของเราเนี่ยคือมีเท่าไหร่ครับ 20 ครั้ง พอร์ตแตก แต่ถ้าสมมุติว่าใครวาง risk per trade เป็นเท่าไหร่ดี 2%ต่อออเดอร์ จะมีความสามารถในการกดเทรดทั้งหมดกี่ครั้ง 50 ครั้ง ถึงจะอะไรพอร์ตแตกใช่ไหมฉะนั้นเท่ากับว่าการ MM เนี่ยมันมีโอกาสแก้ตัวสูง ถ้า 1 ไม้แพ้โอกาสยังมีอยู่อีก ถ้าสมมุติว่าใช้ 5%ถ้าแพ้ 5%เรายังมีเงินเหลือ 95%ในการแก้ ถ้าเราเล่นครั้งละ 2%เรายังมีโอกาสเท่าไหร่ 2%เนี่ยแพ้ครั้งหนึ่งเรายังเหลืออีก 49 ครั้งนะในการแก้ให้พอร์ตมันกลับมา งั้นแสดงว่าอะไรครับ MM เนี่ยถ้าพูดถึงความ safe นะ ยังไง MM safe กว่า แล้วก็มองเกมยาวมากกว่า long term มากกว่า และคุณสามารถใช้ทุนแค่ก้อนเดียวในการบริหารได้ เพราะว่าอะไรฮะ สมมุติวันนี้เราเอาเงินมาเลย ใส่เงินมาเลยเท่าไหร่ดี10,000เหรียญ ถ้าเราเทรดแพ้ 2% มันก็แพ้แค่ 200 เหรียญเรายังเหลือ 9,800 เหรียญและการที่เราสามารถทำให้พอร์ตเนี่ยมันบวกขึ้นมาได้ หรือว่าง่ายว่าเราสามารถใช้ทุนเนี่ยในการบริหารความเสี่ยงใน long term ได้เลย โดยที่ไม่จำเป็นต้องเพิ่มทุนด้วยซ้ำเนี่ยคือการ MM หลักการของการ MM สังเกตไหมเน้น long term มีโอกาสแก้แพ้เป็นไม้ไม้ไม่มีปล่อยลากนี่คือการ MM แพ้เป็นไม้ไม้ก็คือแพ้ปุ๊บมาวางแผนใหม่เข้าใหม่ใช้เปอร์เซ็นต์เท่าเดิม จะไม่มีการ take risk เพิ่มนะ จะใช้ 5%ไปตลอด 5%ไปตลอด 5%ของอะไร 5%ของหมื่นเหรียญนะ เราจะไม่ได้คำนวณเปอร์เซ็นต์ตามทุนที่มีนะ เราต้องเอาตั้งเท่าไหร่ เราต้องใช้ความเสี่ยงเท่านั้นนะครับ เพราะงั้นกลับกลายเป็นว่าเวลาเราเสียติดต่อกันไปสักสมมติ 5%เสียติดต่อไปทั้งหมด 3 ไม้ แล้วเราก็เอา 5% น่ะของทุนที่เหลือ แล้วเวลาเราตีคืนกลับมามันจะใช้เวลานานขึ้น เพราะจริงๆแล้วเรา MM มาตั้งแต่ก้อนแรกแล้ว แสดงว่าอะไรการ MM ลักษณะแบบนี้คือคุณสามารถใช้ทุนแค่ก้อนเดียวในการบริหารได้เลย และ long term กว่าปลอดภัยกว่า safe กว่า แล้วก็ส่งผลต่อจิตใจก็คือโอกาสแก้ตัวของคุณเยอะ แล้วก็อย่างหนึ่งคือเราจะรู้ข้อผิดพลาดได้ เช่นสมมติวันนี้เทติดต่อแพ้กันเลย ครั้งละ 2%ติดต่อแพ้กันติดต่อกัน3ไม้ เรายังหยุดสามารถที่จะแบบโหแม่งติดต่อกัน3ไม้แล้ว 6%แล้วนะ เราเลือกได้นะว่าเราจะเทรดต่อหรือหยุดเทรดเห็นไหมถ้าเราเทรดต่อคือโอเคแหละ เรารู้แหละเงินมันลดแต่สังเกตไหมมันมีโอกาสแก้ตัวเยอะ เราสามารถหยุดเทรดได้ แล้ววันรุ่งขึ้นเรายังมีทุนในการแก้ เรายังสามารถตั้งสติด้วยเงินที่เหลืออยู่ แล้วมาดูข้อผิดพลาด ถ้าเราเจอข้อผิดพลาดแล้วเราแก้ทัน เงินที่เหลืออยู่ของเราเนี่ยมันจะตีกลับ cover หมดเลย บวกกำไร โอเคไหมอ่ะนี่คือ MM คือ Money Management การบริหารหน้าตักเงินทุนโดยใช้ทุนแค่ก้อนเดียวก็ได้เหมือนกันละจบ แล้วก็บริหารง่ายด้วย มีโอกาสแก้มือ แล้วก็ long term นี่คือ MM เรามาดูฝั่ง All In กันบ้าง ถ้าผมยกตัวอย่างว่าวันนี้คุณเอาทุนหมื่นเหรียญมาเล่น All In จะเกิดอะไรขึ้น พอเรามารู้อัตราอย่างเงี้ยทุกคนตอบผมหน่อย ถ้าเนี่ยอันนี้คือ MM นะ พอเรารู้ของหลักการของ MM แล้วอะแต่เราเปลี่ยนใหม่ เรามาดูหลักการของ All In ทุกคนคิดยังไงคิดเห็นยังไงบ้าง ถ้าผมเอาตัวตาราง 2 ตัวนี้มาเปรียบเทียบกันอะทุกคนเห็นความต่างไหม พอฟัง MM แล้วมาฟัง All In อะรู้สึกยังไง ถ้าเราเอาคอนเซปต์เนี่ยมาใช้อะจะเกิดอะไรขึ้น เราเชื่อไหมว่าเราจะ win rate 100%กดทุกครั้งชนะทุกครั้ง เราเชื่อแบบนั้นไหม มันเคยเกิดขึ้นจริงไหม กดทุกครั้งชนะทุกครั้งเลย ทุกครั้งจริงๆนะ ต้องทุกครั้งไม่เคยเสียอย่างเงี้ย เคยไหม ทีนี้เปลี่ยนใหม่จากทุน 10,000 เหรียญเหมือนกัน แต่เอามาเล่นแบบ all in อ่ะ แสดงว่าอะไรครับ โอกาสพลาดเราแค่ครั้งเดียวนะครับ มันเหมือนกระสุนเรามีแค่นัดเดียวอ่ะ ถ้ายิงพลาดเนี่ยคือจบเลย ถูกไหม อันเนี้ยกระสุนเรามีทั้งหมดเท่าไหร่ ถ้าใครใช้ risk per trade 5%คุณมีกระสุน 20 นัด ถ้าใครใช้ risk per trade 2%คุณมีกระสุน 50 นัด คุณมีโอกาสแก้ตัว ถ้าคุณยิงพลาดไป 2 นัด คุณจะมีโอกาสแก้ตัวอีก 48 นัดอะแต่วันนี้ถ้าคุณใช้หลักการของการ all in ด้วยหมื่นเหรียญเนี่ย คุณพลาดไม่ได้เลยนะครับ ครั้งเดียว คุณยิงไปหมดแม็กนี่คือแตกหมดเลย เท่ากับว่าการเล่น all in เนี่ย ถ้าวันนี้เราบอกว่าหมื่นเหรียญเนี่ยเรา all in แล้วกระสุนนัดเดียวเนี่ย ลองเปลี่ยนแบบนี้ไหม ผมถามนิดนึงครับ วันนี้ถ้า เราแตกไปหมื่นเหรียญเนี่ยไม้เนี้ยไม้เดียวเลย all in ไงคือการ all in นี่คือ bet หมดพอร์ตนะครับคือแตกคือแตกเลยโอเคปะนะครับแตกคือแตกเลยประเด็นสำคัญมันอยู่ที่อะไรครับแตกแล้วคุณเติมเปล่าถ้าอยากเล่นต่อก็ต้องเติมใช่ไหมแล้วเติมเท่าไหร่ล่ะเติมเท่าที่มีใช่ไหมแล้วประเด็นคือสำคัญคืออะไรไหมครับทำไมต้องเติมไม่เติมไม่ได้ครับไม่มีตังค์เล่นเอ้าแล้วทำไมไม่บริหารตั้งแต่แรกจะได้ไม่ต้องเติมไม่ต้องไปทำงานหรือไม่ต้องไปเอาเงินเก็บไม่ต้องไปกู้เงินหรือไม่ต้องไปอะไรถูกไหมอย่างที่ผมบอกเกริ่นตั้งแต่แรก all in มีอยู่2มีคนอยู่2ประเภทประเภทแรกที่รู้ว่า all in เนี่ยเพราะเคยเป็นประเภทที่2มาก่อนประเภทที่2คืออะไรประเภทที่2ไม่รู้ว่าตัวเอง all in อยู่ก็คือใส่หมดพอร์ตเลยนะครับมีเท่าไหร่ฉันหวดหมดอ่ะโอ้โหแบบใช้ margin แบบสุดอ่ะแทบจะ margin call อ่ะคือกดแบบถักโอ้โหจะไม่จะถักยังไงอะแตกแล้วก็ต้องเติมไม่เติมไม่มีไม่เติมก็เทรดไม่ได้แล้วถามว่าเอาเงินจากไหนเติมก็เงินจากการทำงานเงินเก็บถูกไหมครับและประเด็นสำคัญคือทำไมต้องเติมด้วยครับทำไมเลือกที่จะเติมสำหรับคนที่ไม่รู้โอเควันนี้คุณรู้แล้วว่าคุณไม่จำเป็นต้องเติมเราไม่ต้องเติมตั้งแต่แรกไม่ต้องยอให้มันแตกตั้งแต่แรกอ่ะจะได้ไม่ต้องเติมแสดงว่าอะไรครับเราก็มาดูเลยถ้าวันนี้เราอยากจะเล่น all in ใช่ปะ all in ไม่ได้ผิดนะครับแต่ควรใช้ให้มันถูกประเภทหรือว่าเกิดประโยชน์สูงสุดถ้าวันนี้เราเอาทุนมาเล่นอ่ะแล้ว all in อ่ะมันก็มีโอกาสอยู่แล้วแตกใช่ปะมันก็มีโอกาสแล้วมันมีความเสี่ยงด้วยแต่ลองเปลี่ยนใหม่อ่ะถ้าวันนี้เราไม่ได้เอาทุนมาเล่นแล้วล่ะสมมติยกตัวอย่างว่าวันนี้เอาพอร์ตหมื่นเหรียญอย่างเงี้ยเอาพอร์ตหมื่นเหรียญเนี่ยเทรดไปสมมติได้กำไรมา 5% 5% ของหมื่นเหรียญคือเท่าไหร่500เหรียญเราก็โยก500เหรียญเนี่ยนะครับมา all in แทนสิอ่ะเอา500เหรียญมา all in ถ้ามันแตก500เหรียญก็แสดงว่าอะไรครับมันก็แตกกำไรทุนยังอยู่ทุนหลักยังอยู่ก็เทรดปกติไปแต่ถ้า500เหรียญเนี้ยมันเป็นจังหวะที่เราอะจังหวะที่ win rate มันเข้าพอดีหรือว่าถ้าเทรดมันเข้าพอดีจาก500เหรียญนั้นอาจจะกลายเป็น 5,000 เหรียญก็ได้หรืออาจจะกลายเป็นหมื่นอาจจะกลายเป็นพันเหรียญก็ได้หรือจะหมื่นเหรียญก็ได้นะครับอาจสมมติจะกลายเป็นสัก 5,000 เหรียญก็ได้อะจาก500เหรียญจะกลายเป็น 5,000 เหรียญก็ได้สำคัญคือเราเอากำไรมาเล่นครับเราแบ่งกำไรเนี่ยมาเล่นเอามา all in จะแตกก็แตกไปดิ500อะไม่ได้เดือดร้อนเลยเพราะอะไรกำไร หรือไม่จำเป็นที่ต้องเอากำไร500มาครับเก็บไว้ครึ่งหนึ่งสมมติได้กำไรมา500เหรียญเก็บมาสักครึ่งหนึ่ง250เอาอีก250มา bet ก็ได้หรือจะเอามาสัก100เหรียญมา bet ก็ได้จาก100เหรียญมันจะกลายเป็นสัก200 300หรือ1,000เหรียญก็ได้ครับต่อให้มันแตกก็จบไปถ้าวันนี้เราทุนหมื่นเหรียญแล้วเอาทุนหมื่นเหรียญมา all in อ่ะโอ้โหยากเลยนะแตกนี่คือจบเลยนะและประเด็นคือผมมาเห็นหลายๆคนนะครับส่วนมากจะเกิดจากมือใหม่เพราะเขาไม่รู้ว่าเขา all in อยู่ไม่ใช่แค่พอร์ตหมื่นเหรียญนะบางคนพอร์ต30,000เหรียญบางคนพอร์ตแสนเหรียญนะครับบางคนพอร์ตล้านเหรียญนะครับแบบผมเห็นมาแล้วครับแบบพอร์ตโอ้โหแบบติดลบ 7-8 หมื่นเหรียญอะลบอยู่อะนะฮะลบแบบถือตัวเลขลบมาหลายเดือนมากๆครับแล้วคิดดูอะแล้วเงินอะเหลือยังไม่ถึงครึ่งอะสมมุติว่าลบไป 70,000อะแต่เงินที่เหลือใน balance เนี่ยมันเหลืออยู่แค่ประมาณแบบ 2-3 หมื่นเหรียญอย่างเงี้ยถ้ากราฟมันไปผิดทางต่อคือแตกเลยแล้วมันไม่ใช่จำนวนเงินน้อยๆนะครับบอกอย่างนี้เลยฉะนั้นเท่ากับว่าอะไรครับการ all in ทำได้ครับแต่ควรจะต้อง1เป็นกำไร All in ไม่ผิดแต่ต้องรู้ว่าเรา all in ถ้าอยากจะเล่นนะ เอากำไรมา all in หรือแบ่งกำไรมา all in ผมแนะนำแบบนี้ดีกว่า คือผมไม่ค่อยได้ all in นะ ไม่เหมาะกับการที่เอาเงินใหญ่มาเล่น ทำไมรู้ไหมครับ เคยได้ยินคำว่า high risk high return ป่ะ ยิ่งมีความเสี่ยงมากเท่าไหร่ ยิ่งต้องใช้เงินทุนน้อยเท่านั้น ความเสี่ยงสูงผลตอบแทนสูง แต่เราต้องใช้ทุนน้อยครับ ไม่ใช่ high risk high return ความเสี่ยงสูงผลตอบแทนสูงใช้เงินเยอะ โอ้โห จบเลย มันไม่ได้นะ high risk high return เราต้องใช้ทุนน้อยครับ เอาเงินน้อยมาแลกเงินใหญ่ ไม่ใช่เอาเงินใหญ่มาแลกเงินน้อย หรือเอาเงินใหญ่มาแลกเงินที่ใหญ่กว่า ไม่ควรทำเพราะมันทำ long term ไม่ได้ วันนี้ถ้าเราเอาเงินแสนเหรียญมาเล่น all in น่ะ ทุกคนคิดว่าทุกคนทำได้ปะก็คงยากใช่ปะแต่ผมเข้าใจนะ เพราะโดยหลักการของการ all in น่ะ ส่วนมากเนี่ยมักจะเกิดขึ้นกับคนพอร์ตเล็ก เพราะว่าเราอ่ะอยากจะได้เงินเยอะจากการที่ลงทุนนิดเดียว แต่ประเด็นสำคัญคือเราต้องรับความเสี่ยงให้ได้ ถ้ามันแตก และส่วนมากมันจะแตก ผมเข้าใจเพราะว่าผมเคยเป็นมาก่อน เราไม่ได้มีทุนเยอะ เราเลยอาศัยการใช้ per risk per trade ที่สูง แต่ผมจะบอกอย่างนี้ครับทุกคน การ all in เนี่ยมันเรารู้อยู่แล้วว่าความเสี่ยงมันสูง high risk high return แต่เปลี่ยนใหม่ ถ้าวันนี้เราเปลี่ยนเป็นการ MM แต่ MM ยังไงให้มันมีระยะในการแก้ตัว ตัวอย่างเช่น บางคนมีพอร์ต100เหรียญ ลองแบบนี้ไหมสมมติมีพอร์ต100เหรียญนะ เพราะว่าเหตุการณ์นี้มักจะเกิดขึ้นกับคนที่มีพอร์ตไม่ได้ใหญ่มากการ all in นะ เพราะว่าต้องการที่อยากจะเติบโตทางการเงินอย่างรวดเร็ว เหมือนประมาณว่าแบบฉันมี100เหรียญ3,000เนี่ยฉันอยากจะหวดไปถึง 300,000 เลย อารมณ์ประมาณนั้น ก็เลยคิดว่า all in น่ะเป็นทางตอบโจทย์ดี แล้วก็ไม่เป็นไร แตกได้อย่างฉันเติมใหม่ได้ก็แค่100เหรียญเอง แต่ทีนี้เราลองเปลี่ยนแนวคิดใหม่ไหม ถ้าจะดีกว่าไหม ถ้าสมมุติเราสามารถทำให้มันเขาเรียกว่าไงนะ long term มากกว่านี้คำว่า long term คือระยะยาวมากกว่านี้ ยกตัวอย่างเช่น เราวาง risk per trade ไปสัก 5%ก็ได้100เหรียญ5%ก็เสียครั้งละเท่าไหร่ 5 เหรียญ เวลาได้ 15สมมติ แล้วเราใช้ RR เข้ามาสู้ RR คืออะไรครับ risk ต่อ reward เราใช้ risk ต่อ reward มาช่วย ยกตัวอย่างเช่นวันนี้ถ้าเราใช้ risk ที่ 5% นะสมมติคนพอร์ตน้อย ใช้ 5% ได้นะ เพราะมันมีโอกาสในการเทรด 20 ครั้ง ถ้าวันนี้เราสามารถทำ reward ได้ เราฝึกกลยุทธ์ให้เก่งเลย และทำ reward ให้ได้มากกว่า 3 ขึ้นไป งั้นแสดงว่าอะไรครับ ถ้าวันนี้เราเทรด 5% น่ะ reward ถ้า 3 นะ มันคือ 3 เท่าอ่ะของ risk ที่เราใส่เข้าไป แสดงว่า reward เราจะได้ 15% เลย เห็นยัง ถ้าเราฝึกให้เก่งมากกว่านี้ แล้วเราสามารถทำ risk ต่อ reward ได้ 4 ล่ะ แสดงว่าวันไม้เนี่ยเราได้ 20% เลย ถูกไหม นี่ก็สามารถรวยได้แล้วนะ คือบางทีอะครับ เราไม่จำเป็นต้อง all in ด้วย เราใช้ MM เรามาฝึกที่กลยุทธ์ที่มันสามารถทำซ้ำได้ และมันทำให้เราเนี่ยเติบโตได้แบบระยะยาวมากกว่า ก็ได้เช่นกัน เรามาฝึกกลยุทธ์ของเราให้มันแม่น ให้ reward มันสูง reward 3 reward 4 reward 5 อย่างเงี้ย ฝึกให้ได้ แล้วเราทำแบบเนี้ยแป๊บเดียวครับ จริงๆ เพราะว่าเราออก risk per trade 5 1 ต่อ 3เนี่ย 15%แล้วนะ ถ้า reward 5 นี่คือพอร์ตโต 25% แล้วนะ ต่อการเทรดครั้งเดียวเลยนะ พอโตนะทันทีเลยนะ เห็นไหมฉะนั้นเท่ากับว่ามันมีหลายวิธีการที่จะสามารถทำให้เราเติบโตทางด้านการเงินได้ หรือว่าพอร์ตโตได้ ต้องดูว่าเรารู้สึกว่าเราโอเคกับการเติบโตแบบไหน มันอาจจะไม่ได้เติบโตเป็นตัวเลขที่แบบโอ้จาก100กลายเป็นพันเลย ภายในเวลาเพียงแค่วันเดียวเลย แล้วก็จากพันหายหมดเลย ถ้าใครยังรู้สึกว่าชอบแบบนั้นอยู่ อันเนี้ยผมไม่สามารถที่จะไปขัดศรัทธาได้เลย ถ้าใครรู้สึกว่ายังชอบเล่นแบบนั้นอยู่นะครับ เพราะว่าสไตล์การเทรดของแต่ละคนแตกต่างกัน ผมจะบอกว่ามันไม่ได้ผิดเลย และถ้ามันสามารถมันตอบโจทย์ ต้องถามแบบนี้ พอใจกับสิ่งที่ทำหรือยัง ถ้าพอใจกับสิ่งที่ทำแล้ว ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยน แต่ถ้าวันนี้ทุกคนตอบคำถามกับตัวเองได้เลยว่า โอ้โห สิ่งที่ผมทำอยู่แม่งผมไม่ค่อยพอใจเลยว่ะ ยังรู้สึกว่าเรายังเติบโตได้มากกว่านี้ ต้องเปลี่ยนดู ก็เอาหลักการที่ผมสอนวันนี้ลองไปดู ผมสรุปแบบนี้นะครับ MM กับ All In เนี่ยนะครับ แบบไหนดีกว่า ต้องถามว่าเราชอบแบบไหนดีกว่า มันดีนะ All In มันไม่ได้ผมไม่ได้หมายความว่า All In ไม่ดี All In มันเหมาะกับการที่เราเอากำไรมาเล่น มันทำให้เราสามารถทวีคูณได้เลย ถ้าวันนี้เราเทรดได้ 500 เหรียญนะแล้วอยู่ดีๆมันดันขึ้นไปถึง 5,000อะเราโยก 5,000 เนี่ยเก็บเข้าไปเป็นทุนอะไอ้10,000เนี่ยมันจะกลายเป็น 15,000แต่ถ้าสมมุติว่าเราบอกว่าเฮ้ยเราแบ่งเข้าพอร์ตหลักอะไม่ต้องถึง 5,000 เราแบ่งเข้าพอร์ตหลักสัก 4,500 เราเหลือ all in เก็บไว้ 500 เอาไว้เล่นนัดถัดไป ทุนหลักเราโตเท่าไหร่เป็น 14,500 นะ และมันทำให้ risk per trade ของเราอะสูงขึ้น แล้วเราจะได้กำไรแบ่งกำไรออกมา all in ได้มากขึ้น สิ่งสำคัญเลยนะ เวลาเราได้กำไรเยอะๆเราจะเขาเรียกว่าโลภความโลภมันจะเข้ามา มันจะทำให้เราอยากได้กำไรมากขึ้นเรื่อยๆ จนบางทีอ่ะไม่โฟกัสพอร์ตหลัก เพราะผมเป็นนะครับ ผมเคยเป็นนี่ผมเล่าให้ฟังเลยนะ มาโฟกัสพอร์ต all in ครับ แตกครับ ยับเลย ยับเลย แล้วก็มาโฟกัสพอร์ตหลักใหม่ แล้วก็โยกเงินไปอีก แล้วก็ยับเลยกลับกลายเป็นว่าไอพอร์ตหลักก็ไม่โต พอร์ต all in ก็แตก <laughs> สรุปดีไหม <laughs> อันนี้คือเล่าแบบเล่าให้ฟังจริงๆเลยนะ เพราะว่ามันเคยเกิดขึ้นกับตัวผมเองครับ พอร์ตหลักก็ไม่โต เพราะอะไรก็เอากำไรเนี่ยจากพอร์ตหลักเนี่ยเอาไปใส่พอร์ต all in แล้วพอร์ต all in พาแตกเงินหมด แต่กำไรพอร์ตหลักยังอยู่นะ ไม่โตด้วยเพราะโยกกำไรไปหมดไง นั่นแหละครับ ฉะนั้นเราต้องดูให้ดี ต้องดูให้ดี โอเคครับ ประมาณนี้ก็ขอให้ทุกคนนะครับนอนหลับฝันดีนะครับราตรีสวัสดิ์ขอให้ทุกคนเทรดทำกำไรได้ แล้วก็เรียนรู้ผมให้ความสำคัญกับความรู้มากๆเลย เพราะว่าความรู้นี่แหละครับที่สามารถทำให้เราสามารถทำกำไรได้อย่างต่อเนื่องแล้วก็ระยะยาว โอเคฮะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะครับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับผมแล้วเจอกันไลฟ์หน้าครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ